อยากขายดีแต่ไม่กล้าไลฟ์สด ถ้าวันนี้เราอยากจะสำเร็จบนโลกออนไลน์ คุณจะต้องเอาตัวเองมาออกหน้ากล้อง ออกมาไลฟ์สด ออกมาทำคลิปสร้างความคุ้นเคย ให้กับคนที่เขาติดตามเรา คุณเคยได้ยินไหมคะ สินค้าถูกจังเลย สินค้าแพงจังเลย สินค้าถูกมันจะดีจริงหรือเปล่า สินค้าแพงจังเลยค่ะ มันจะดีสมคำเล่าลือหรือเปล่า คุณภาพมันจะดีสมราคาหรือเปล่า ถ้าวันนี้เราออกมาสร้างมูลค่า ให้กับตัวเรา จนคนเชื่อถือเรา ไม่ว่ากี่บาทเขาก็ซื้อเรา มันจะไม่มีคำว่าถูกหรือแพง อยู่ในนั้นเลย มันมีแต่ความคุ้มค่า ลองถามตัวเองดูนะคะ เราจะกล้าโอนเงินหลักแสน ให้กับคนที่ไม่น่าเชื่อถือไหมคะ เราทุกคนต่างอยากซื้อกับคนที่น่าเชื่อถือใช่ไหมคะ เราทุกคนต่างอยากทำธุรกิจ กับคนที่ไว้ใจได้ถูกไหมคะ การออกมาทุกวัน คือคีย์หลักของความสำเร็จ เลยนะคะ คนจะเห็นเราซ้ำๆ คุ้นเคยกับเรา ชอบเรา รักเรา และซื้อสินค้ากับเราค่ะ เขาจะยอมจ่าย ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ กดแชร์ กดติดตาม กดหัวใจ และกดแชร์แบ่งปันออกไปให้ครูทองม้วนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ